สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะวันนี้ได้ลาบปูนาค่ะ ลาบอีปู แล้วก็มีโตมันมานำ
มาครับ
โตแม่ได้นี่เบิ่งนะอยากเบิ่งว่ามันไข่
แซ่บๆเหมือนกันครับ <laughs> หิวแล้ว
กระดองมันๆเลย
คุย
จ้ำ จกเอาเด้อข้าวน่ะ มันสิแห้ง
เดี๋ยว แห้งดีเดี๋ยวลมแห้ง
จ้ำ แซ่บ แซ่บคักเด้อจ้ะเมนูนี้ มีบ่ทางเบิ่งเลย
บ่ว่ะบ่เคยได้กินเลย มาอยู่นี่ได้กิน แต่ก็แซ่บ
ปูตัวแม่
ตัวผู้มันสิใหญ่ได้กล้ามซื่อเนาะ
แก้บักคือลาวนี่เข้ากันคัก
อืม
ลาบอีปูเนี่ย
อืม เหลืองอุยหุย โอ้ยปักมือ อืมมันจัง
ปูแซ่บตัวหน้าเนี่ย
แม่น
เอาไปดองก็แซ่บ ผักหนอก
อืมกับผักกาดหิน เข้ากันคัก
แม่งอหย่างน้อยๆอะ
เพียมันติ
วายไผสิกล้ากินอะ
มันเพีย เขาบ่ฉีดยาไงมันธรรมชาติ มันแบบว่าฉีดยามันงามๆเลย
แมงบ่มากัดมาตอมเลยจ้ะ
บ่แล้ว ลองสดดูแซ่บบ่ อืม
มันทุกตัว
อืม มันแท้ ผักหนอกหน้านี่นะ
อืม น้อยๆจังซี่
อืม
หนอกธรรมชาติ
หนอกหน้า แซ่บกว่าผักหนอกไงนี่
บ่มีผักกระเดาเนาะ
อืม ขมอำลำพอดีแล้ว <laughs> นี่เบิ่งตัวผู้ตัวเมียค่อยเบิ่งท้องมันบ่
อืม
ตะกี้บ่ฮู้แล้วเห็นกล้ามใหญ่ๆตัวแม่บ่วะ จับเอาจับเอา
อืมตัวน้อยๆจังซี้ตัวแม่
<laughs> อืม มาตัวแม่มันสิตัวน้อยอะ
บ่คือคนเนาะตัวแม่คือตัวใหญ่ <laughs>
<laughs>
งามเลยเหลืองอุ้ยหุย
หนาวมื้อนี้ ไปใส่เสื้อกันหนาวสองเลย
หนาวซุมื้อล่ะ เย็น
ผู้ใดมักอากาศหนาวออกต่างจังหวัดเด้อ ช่วงนี้หนาวแท้ๆ
อยู่กรุงเทพก็สิบ่หนาวคือกันบ่
เนาะเย็นอยู่เนาะ
คือว่าบรรยากาศก็บ่ดีส่ำ ต่างจังหวัดไง
เนาะ
มันก็มีแต่ตึกเนาะ
อืม
บ้านเราก็มีแต่ธรรมชาติ
บ่ต้องย้านฝุ่น PM 2.5 ลมแรงปานนี้
ดินทราย ปูอีดินทราย อีปูดินทรายซั่นดอก <laughs> ปูอีดินทรายว่าซั่น
หนาวเว้าซับกันไปซับกันมา <laughs> คิดได้อยากหัวตอนนั้นเนาะ <laughs> เว้ากลับกัน
ข้าวร้อนๆอุ่นๆ ตุ๋ยใส่ นี่นะ ย่างหลายเลยค่ะเนี่ย
อืม ได้หลาย
น้องเป็นหยังไง
เด้
เข้าไหม
บ่ มันปั้นน้อย <laughs>
ออกกวนด้วยพญานิด เปลืองเขาอีกแล้วเมนูเนี่ย
อืม
แซ่บ สดเอาบัดนี้
ซดน้ำ
เฮ็ดแขนก็นี่ก็ได้เด้
ใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ
บ่ได้ใส่น้ำเลยเนี่ย
เนาะ
เฮ็ดขั่วให้มันแบบเนี่ยเป็นจั่งซี้
เนาะความแห้งๆเลยมา
อืม
บ่เคยเห็นเด้ลาบอีปู
อยู่บ้านบ่มีติแบบกลนอะ เพราะว่ามันเป็นดินอันนี้หยังก่อดินเหนียว
บ่ โอ้ยแข็งบ่อย่างแก่นเลยคันบ่มีฝนมาน่ะ ขุดไปปิ้งปิ้งแล้ว ปานบักจกสิบินแล้ว เดี๋ยวฝนตกมาเหนียวขนาดนี้บัดนี้ ขี่รถให้บ่ได้ <laughs> ติดล้อรถ
ก็หรือว่ามันมีคือกันเบิด
แต่เขาเจ้าก็กุนอยู่ว่าผู้กุนก็กุนอยู่
อิหยังก่อ
กุนปู
<laughs>
ขุดปูอ่ะว่า
อยู่บ้านเอิ้นกลเด้ <laughs> กุนว่าซั่น <laughs> เราก็รู้นี่เอิ้นกุน
<laughs> กุนปู กุน <laughs> กล <laughs>
พอแล้ว
สดสด
สดเอา
อืม
แซ่บ
แซ่บแท้
มันๆเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
นั่น
เอาละเด้อค่ะวันนี้สิไปละค่ะถ้าคุณได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ